สวัสดีครับวันนี้ครับพอจอยอีสานออนทัวร์นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ถนนหนทางเส้นสาย 331 นะครับ กับความสวยงามกับความ โล่งและสะดวกสบายนะครับ ฟังละ 6 เลน 8 เลนพุ่นละครับวิ่งสวนกันไปมาสะดวกสบายครับกับเส้นทางสาย 331 มื้อนี้ครับ ก่อนนี่แลน กับว่าใครสะดวกสบายไปไหนนะครับมาเบิ่งกับเส้นสาย 331 มื้อนี้ครับสะดวกสบายครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับฟังละ 6 เลนพุ่นละครับ แลนสวนกันไปสวนกันมาสบายสบายครับพี่น้อง กับถนนหนทางสาย 331 ครับ กว้างขวางใหญ่โตครับพี่น้อง ถนนสาย 331 สะดวกสบายครับกับการสัญจรขึ้นสายเหนือสายอีสาน กับหนทางเส้นนี้ครับ หมายเลข 331 นะครับ มื้อนี้ผ่านมาทางนี้ครับอัปเดตให้พี่น้อง กับ FC ได้เบิ่งได้เห็นครับกับถนนหนทางสาย 331 ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกับความ กว้างขวาง สะดวกสบายนะครับ โล่งๆครับพี่น้อง บ่คือเก่าครับ ไปมาสะดวกสบายครับกับ ถนนหนทางสาย 331 มาเชื่อมต่อกับสาย 36 นะครับที่แลนมันอยู่นี่เป็นสาย 36 นะครับ เดี๋ยวพ่อจ้อยสิมุ่งหน้าไป เส้นสาย 331 อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งสาย 36 นี่ครับ ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับสะดวกสบายกันครับ มุ่งหน้าระยองบ้านมาบตาพุด จันทบุรีครับ เส้นสาย 36 กับกว้างขวางครับเมื่อก่อนกำลังก่อสร้างถนนหนทางอยู่แต่ตอนนี้ก็ เรียบร้อยสะดวกสบายแล้วครับรถลากับบ่ติดคือเก่านะครับ ช่วงก่อสร้างก็มีการติดขัดแน่นิดนึงนะครับกับเส้นสาย 36 นะครับ เดี๋ยวพ่อจอยพาไปอัปเดตอีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้น สาย 331 นะครับอัปเดต2สายนะครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาอัปเดตกับท้องถนนหนทาง เส้นสาย 36 กับสาย 331 นะครับ ไปครับพี่น้องตามพ่อจ้อยไปครับกับความ กว้างขวางสะดวกสบายครับท้องถนนหนทางมื้อนี้ครับพี่น้อง กว้างขวางทุกเส้นทุกสาย เดินทาง ทางรถยนต์ก็สะดวกสบายครับกับ แนวก่อสร้างถนนหนทางครับพี่น้อง เส้น สาย 36 สาย 331เมื่อวานสิเป็นเส้นไหนนะครับ มีการก่อสร้างถ้าก่อสร้างแล้วพ่อจ้อยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นครับ การสัญจรนะครับสะดวกสบายพี่น้อง ไปครับ ตามกันไปยาวๆครับถนนหนทางเส้นนี้ครับ สาย 336แล้วก็จะไป ตัดเข้าสาย 331 นะครับ พนมสารคาม แปดริ้ว บ้านโพ โอ้ ชลบุรีบ้านบึงครับ ยาวๆน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้โล่ง กว้างขวางใหญ่โตครับ กับถนนหนทาง ไปครับพี่น้องไป ตามไปครับ เทคอนกรีตนะครับเส้นสาย 36 นี่ครับ ฝั่งละ3 เลนนะครับวิ่งสวนกันไปในเส้นสาย 36 นะครับเส้นนี้ครับยังบ่แม่นเส้นสาย 331 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปถึงเส้นสาย 331 เดี๋ยวพ่อจ้อยไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เห็น กันกับแนวก่อสร้างนะครับพี่น้อง กับท้องถนนหนทาง สาย 331 ตัดสาย 36 แล้วครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องยาวๆน้ำกันครับ กว้างขวางครับ วิ่งสะดวกสบายครับ กับเส้นทางเส้นนี้ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พ่อจอยอีสานออนทัวร์มาแนะนำถนนหนทาง ผู้ที่สัญจรทางรถยนต์นะครับเส้นสาย 331 มุ่ง หน้า สู่ภาคเหนือภาคอีสาน สะดวกสบายครับพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เบิ่ง อินเสิร์ตไปพร้อมๆกันนะครับโล่งๆครับ สัญจรไปมาสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย หลังจากโควิดหายพี่น้องก็สิสะดวกสบายนะครับกับการสัญจรกลับเมื่อบ้านเมื่อซอง ยามถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ กับถนนหนทาง เส้นสาย31ตัด336เส้นตัดสาย36เส้นนี้ครับพี่น้อง เพิ่งครับพี่น้อง สะดวกสบายกว้างขวางใหญ่โตช่วงนี้เป็นแถว หน้านิคมอมตะนะครับพี่น้อง อมตะซิตี้ระยองเส้น331อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น กับ ท้องถนนที่กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ กับเมื่อก่อนที่มี2เลนวิ่งสวนกันไปสวนกันมาแต่ตอนนี้ ขยายพื้นผิวการจราจร ทั้งสองฝากฝั่งนะครับแลนสะดวกสบายครับพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งน้ำกันครับ ตามไปครับพี่น้องจวดครับจวด พี่น้องจวด เลี้ยวซ้ายอ่าวอุดมปลวกแดงตรงไปฉะเชิงเทราพนมสารคามพี่น้อง เอ้ย โล่ง สะดวกสบายอีหลีครับ ไปครับพี่น้องนำไปเบิ้งครับ กว้างขวางใหญ่โตบ่ครับพี่น้อง เดินทาง เมื่อยามบ้านยามซองก็สะดวกสบายแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ถนนหนทาง ทุกจุดทุกหม่องเริ่มขยาย ผิวการจราจรให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านกลับซองสะดวกสบายนะครับพี่น้อง ไปครับยาวๆจวดไปนำกันครับพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์อัปเดตถนนหนทาง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกันครับ โล่ง สุดยอดครับพี่น้องจวดอย่างเดียวครับวันนี้ฟาดฟาดเลย ตรงไปพนมสารคามสะเชิงเทรากะยาวอย่างเดียวแล้วครับพี่น้อง เอ้ยโล่ง แล่นสะดวกสบายเลยครับ นี่ ฟังทั้งนอกนี่ ก็3ฟังทางไหนอีก3ฟังละ6ครับไปกลับนี่ สะดวกสบาย